จ้ะพี่น้องมื้อนี้หาอยู่หากินคือเก่าจ้ะพี่น้อง คนป่าหากินมันสิพามาเลาะเบิ่งว่ามันมีเห็ดเผาะบ่กำลังแต่มาหอดค่ะพี่น้องเมื่อยเมื่อยเอากระเป๋าลงก่อนเด้อว่าไงเท้า
นี่
มีอยู่บ่ไหนดูสิ
นี่
นี่ค่ะเห็ดเผาะหนังจ้ะพี่น้อง ขูดเอาเขาเอาช้อนขูดเอา มันจะได้ไม่โดน นี่ นี่พี่น้อง พี่น้องคะพี่น้อง พี่น้องเรามาพอแล้ว นี่ขูดดู เออขูดอย่างนั้นแหละ นี่พี่น้องจ๋า นี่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 เราเจอแล้วโอ้ยมันกำลังน้อยๆอยู่
น้อย
เอาที่มัน
มันน้อยอยู่ นี่นี่
เดี๋ยว
นี่นี่นี่
ไหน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 
นี่นี่
นี่นี่พี่น้อง พี่น้องมันกำลังแตกดินนี่จังสี่มานี่แม่นคักอีหลีพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นค่ะ ครั้งแรกในรอบปีจ้ะพี่น้อง เราต้องทำแบบตื่นเต้น ครั้งแรกเอา
บ่อยากขุดเว้ย
ครั้งแรกในรอบปีเลยพี่น้องข่อยมาพ้อเห็ดข่อยบ่สมบ่ผิดหวังจ้ะพี่น้อง
นี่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 อันนี้น้อยๆอยู่นี่ อันนี้น้อยๆอยู่นี่
นี่เบิ่งพี่น้องนี่นี่ขัดดินแตกๆจังสี่นี่แม่นคักนี่นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นไหมคะวันนี้เราจะพามาเก็บเห็ดนี่ไงพี่น้องพี่น้องนี่
นี่ นี่
นี่อ้าวดูไปเรื่อยๆนะคะ ดูไปเรื่อยๆแม่นเบิดจ้ะพี่น้อง มันแตกเอ็งรีบๆเก็บมันจะได้ไปหาถึงนู่นอ้อมนู่นขึ้นไปนู่น เก็บเลยเก็บเลย นี่ก็ใช่ นี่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 เออ ถ้าเขาเห็นอย่างนี้นะเขาจะแบบเขาจะตีพรมเลยอะ
ตีพรมมันก็เละหมดเลยตัวดอกน้อย
คน โอ้ย มันก็ไม่เหลือหรอก เนี่ย แตกแตกเนี่ย
นี่ดอกน้อยๆมันจะไม่เหลือ
เออ ก็เก็บหมดนี่แหละ พี่น้องจ๋าพาคนป่าเพิ่นมาเบิงเลาะเบิงโอ้อุ้ยดอกไงพี่น้องดอกไงจุ่มหนึ่งครับพี่น้องบ่ทันได้อ้อมโพ้นนี่ยังแตกอยู่ไหน
โอ้
ใส่ถุงก่อน นี่จ้าพี่น้องแมนเบิดนี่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 จ้าผู้ใดที่บ่เคยเห็นว่าเขาเก็บจังไดนี่จ้ะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมนี่จ้านี่ใช่ โอ้ สิได้หาขาตั้งกล้องมาตั้งถ่ายเก็บเห็ด <laughs> ได้บัดนี้ พี่น้อง ขออนุญาตจบคลิปก่อนเด้อ เดี๋ยวข้อยสิเก็บ ย่านเขามาเห็นก่อน ขออนุญาตค่ะ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งค่ะ ว่าได้เท่าใด
ต้องมาทางนี้เด้อ ขี้อยู่
<laughs> ข้อยขี้ก่อน ข้อยขี้ก่อนเด้อพี่น้อง ข้อยขี้ก่อน ขี้ก่อน ขี้ก่อน